สวัสดีครับมาดูดวงรายวันกับคุณหนุ่มรหัสพยากรณ์กันต่อนะครับก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่ เก้า สิงหาคมนะครับพศสองห้าหกเจ็ดนะครับก็จะตรงกับวันศุกร์นะครับ ขึ้นห้าค่ำเดือนเก้าปีมะโรงนะครับจศหนึ่งสามแปดหกนะครับตามระบบปฏิทินจันทร์ของไทยนะครับก็สำหรับผู้ที่เข้าเพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปวันพรุ่งนี้นะครับคือผมจะมีคลิปให้ฟังทุกวันเลยนะครับเป็นคลิปการทำนายดวงรายวันของคนทั้งเจ็ดวันนะครับพร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันนะครับซึ่ง ดวงที่ทายไปนะครับแต่ละครั้งถือว่าเป็นการอธิษฐานทำนายดวงแบบช่วงสั้นนะครับคือวันต่อวันเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าวันนี้ฟังแล้วผลการทำนายเกิดไม่ดีขึ้นมาก็พรุ่งนี้ก็ฟังใหม่ได้ครับเพราะว่าผลการทำนายเป็นการอธิษฐานแค่ช่วงสั้นครับแค่วันเดียวดวงก็เปลี่ยนแล้วครับก็ถือว่าฟังกันได้ทุกวันเจอกันทุกวันครับแล้วก็การทำนายดวงทุกครั้งนะครับเป็นการทำนายแบบดวงแบบกว้างๆนะครับไม่ได้เจาะจงท่านหนึ่งท่านใดนะครับเพราะว่าการทำนายดวงแต่ละครั้งจะเป็นการทำนายดวงแบบโดยรวมของคนทั้งเจ็ดวันนะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ด้วยนะครับแล้วก็เลขนำโชคแต่ละครั้งก็ถือว่าเป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูดของโชคลาภนะครับถ้าใครที่มีโชคตรงกับเลขที่ทายไปก็จะได้เลขเหล่านั้นไปใช้นะครับถือว่าอันนี้เป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะครับทุกอย่างไม่มีเหตุบังเอิญนะครับในโลกนี้นะครับทุกอย่างมีเหตุมีผลของมันนะครับ แล้วก็การทำนายเลขนำโชคเท่าที่ผ่านมานี่ก็ถือว่ามีส่วนที่เข้าเป้าค่อนข้างเยอะนะครับก็ถือว่าไปลองใช้ดูแล้วกันได้ผลยังไงก็มาช่วยเล่าให้ฟังด้วยนะครับผมจะได้ มีการได้รับได้รับเสียงตอบรับจากท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับโอเคงั้นเราก็มาดูดวงรายวันกันต่อครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มที่เช้าวันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับว่าเช้าวันอาทิตย์ในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรนะครับเราก็จะเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเรา ได้ไพ่หนึ่งเออเด็กถือเหรียญนะครับถ้าเด็กถือเหรียญปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้จะมีโชคระดับกลางบวกเข้ามาได้นะครับก็ถือว่า วานบวกนิดหน่อยครับไม่มากนะครับแต่ถือว่าโอเคมีโชคระดับกลางบวกได้นะครับต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Devil นะครับถ้า Devil ปรากฏขึ้นนะครับแสดงว่าวันนี้การงานของชาววันอาทิตย์นะครับอาจจะมีตัวป่วนเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ให้ระวังหน่อยนะครับการทำงานนี้อาจจะมีมือเขาเรียกว่าอาจจะมีตัวป่วนทำให้การงานต่างๆเสียหายหรือว่า เราคุยสัญญาไว้แล้วมีคนไม่ทำตามแผนการต่างๆก็ให้ระวังนิดนึงครับอาจจะต้องแก้ไขปรับปรับปรุงให้ทันนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้นะครับถือว่าให้ระวังนิดนึงอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันไม่ว่าจะเป็นกับลูกค้าลูกน้องหรือผู้ร่วมงานนะครับเพราะว่าอาจจะมีตัวป่วนเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า Devil ก็คือปีศาจนะครับถือว่าไม่ไม่ไม่มีความซื่อสัตย์ไม่รักษาสัญญาก็ก็ระวังไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่ ความรักนะครับความรักของชาววันอาทิตย์เอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่หกเหรียญนะครับหกเหรียญปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้นะครับความสัมพันธ์ของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วก็ยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับถือว่าโอเคถ้อยทีถ้อยอาศัยช่วยเหลือกันได้ดีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดกันบ้างนะครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Death นะครับถ้า The Death ปรากฏขึ้นนะครับในแง่ของความสัมพันธ์ของชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันค่อนข้างรุนแรงเกิดขึ้นเพราะนั้นพยายามนะครับใช้ความใจเย็นใช้น้ำเย็นเข้าลูบนะครับถ้ารู้สึกไม่ดีก็พยายามหลบๆไปหรือว่านันที่บอหน่อยอภัยกันได้ก็อภัยนะครับจะได้ ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ทุกทีครับคือถ้าเรารู้ตัวก่อนมีสติล่วงหน้าก็จะผ่อนหนักเป็นเบาได้นะครับอันนี้ก็ยังไม่ต้องตกใจมากไปนะครับต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์เอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับเออโทษทีสุขภาพของชาววันอาทิตย์นะครับชาววันอาทิตย์วันนี้สุขภาพเราปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะครับ The Wheel of Fortune แปลว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับก็หายห่วงไปได้ในแง่ของสุขภาพนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันเลยนะครับว่า ผู้ที่อยากได้เลขนำโชคไปใช้นะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันอาทิตย์นะครับ ก็คือ หมายเลขแปดสิบสองนะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข ศูนย์สองนะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลขสี่สิบแปดนะครับ อ่ะ แปดสิบสองนะครับศูนย์สองแล้วก็สี่สิบแปดนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาช่วยคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาววันจันทร์กันเลยนะครับว่า ชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพของชาววันจันทร์เป็นเช่นไรนะครับมีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับเราเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ หนึ่งไม้ก็ถือว่าจะมีโชคระดับกลางบวกเข้ามาได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานครับการงานของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Star นะครับถือว่าวันนี้การงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากครับมีคนสนับสนุนค้ำจุนค่อนข้างดีมากครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ครับถือว่าจะมียอดขายระดับกลางบวกๆได้เลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับการงานของชาววันจันทร์นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ความสัมพันธ์ของความรักในแง่ของคนที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่หก ไม้นะครับถ้าหกไม้ปรากฏขึ้นถือว่าความรักยังหวานชื่นกันอยู่นะครับสำหรับชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาวโสดนะครับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่สามถ้วยนะครับถ้าสามถ้วยปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้นะครับ เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่ครับยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับหรือว่าถ้าใครที่ยังโสดจริงๆนะครับแล้วมีแผนจะก่อความรักในวันนี้นะครับเอ่อก็จะมีสิทธิ์ได้รับคำตอบรับถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The High Priestess หรือราชินีพระจันทร์ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับก็หายห่วงไปได้ในแง่ของสุขภาพนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันต่อนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับของชาววันจันทร์นะครับ ก็คือ หมายเลขสิบเก้านะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข เก้าสิบแปดนะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข ยี่สิบห้านะครับ สิบเก้านะครับ เก้าสิบแปด แล้วก็ยี่สิบห้านะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาววันอังคารกันเลยนะครับว่าชาววันอังคารในวันนี้นะครับการเงินการงาน ความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอังคารวันอังคารเป็นเช่นไรนะครับมีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันอังคาร เราก็จะเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับโชคลาภของชาววันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าเรา ได้ไพ่ อัศวินดาบนะครับและอัศวินดาบปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้จะมีโชค ขนาดกลางบวกนิดหน่อยครับได้ได้นะครับสำหรับเลือกกลางบวกนิดหน่อยได้นะครับสำหรับชาวโชคลาภของชาวอังคารวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ เอ่อการงานครับการงานของชาววันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่แปดเหรียญก็ถือว่าวันนี้การงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้นะครับถือว่าจะมียอดขายระดับ กลางๆเรียกว่ากลางบวกนิดหน่อยได้เลยนะครับสำหรับ การงานของชาววันอังคารในวันนี้นะครับต่อมาเรามาต่อกันที่ความรักกันนะครับความรักของชาววันอังคารเอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าได้ไพ่เด็กถือดาบเด็กถือดาบเป็นเด็กเกเรนะครับถือว่าวันนี้ในแง่ความสัมพันธ์ของชาววันอังคารที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องระหองระแหงมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามใช้น้ำเย็นเข้าลูบกันนิดนึงครับอะไรหนังที่พอหน่อยกันได้ก็รุ่มรวยก็รีบมารุ่มรวยกันหน่อยนะครับจะได้ไม่มีปากเสียงกันเกิดขึ้นนะครับต่อมาเรามาต่อกันที่ ชาวโสดนะครับชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The High Priestess หรือราชินีพระจันทร์นะครับถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดวันอังคารก็ ให้ระวังหน่อยนะครับว่าคนที่เราคบกันอยู่เนี่ยหรือคุยด้วยเนี่ยมีเจ้าของแล้วหรือยังนะครับหรือว่าอาจจะ อีกอีกแนวหนึ่งก็คืออาจจะระวังมีมือที่สามเข้ามาสอดแทรกได้นะครับสำหรับ ในแง่ของความสัมพันธ์ของชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับก็ระวังนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่สุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่แปดไม้ก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากครับก็หายห่วงไปได้เลยนะครับในแง่ของสุขภาพของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันเลยนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะเลขนำโชคไปใช้ครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลขศูนย์หนึ่งนะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข สองสองนะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ หมายเลขหกสิบสองนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สองแล้วก็หกสิบสองนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอังคารในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันอังคาร ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาววันพุธกันเลยนะครับว่า ชาววันพุธในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธเป็นเช่นไรนะครับ เป็นอะไรที่ต้องตั้งครับต้องตั้งครับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับเราก็จะเริ่มที่โชคลาภ อีกเช่นเคยนะครับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ เจ็ดถ้วยนะครับถ้าเจ็ดถ้วยถือว่าจะมีโชคระดับกลางๆเข้ามาได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่การงานนะครับการงานของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่สี่ถ้วยนะครับถ้าสี่ถ้วยปรากฏขึ้นนะครับถือว่าวันนี้การงานอาจจะมีปัญหาที่ต้องปรับปรุงแผนการต่างๆเกิดขึ้นก็อาจจะไม่ใช่ลื่นไหลเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามระวังนิดนึงนะครับอาจจะต้องปรับปรุงแผนการต่างๆแล้วก็ในแง่ของผู้ที่ค้าขายนะครับก็อาจจะต้องมีการปรับแผนการต่างๆหรือว่าอาจจะมีปัญหาที่ไม่ลงรอยกันไม่ว่าจะเป็นกับลูกค้าลูกน้องหรือผู้ร่วมงานนะครับก็พยายามตั้งสตินิดนึงนะครับอะไรก็รุ่มรวยกันได้ก็ ผ่อนกันนิดนึงนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับในแง่ของการงานของชาววันพุธในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ ความรักนะครับความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่คิงไม้นะครับถ้าคิงไม้ปรากฏขึ้นนะครับถือว่าวันนี้นะครับ ก็เขาเรียกว่า ยังหวานความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาวโสดกันเลยนะครับชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่ อัศวินเหรียญก็ถือว่าสมรรถภาพของชาวโสดวันพุธในวันนี้ยังไปต่อกันได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาดูกันที่สุขภาพกันต่อเลยนะครับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ Justice นะครับถ้า Justice ปรากฏขึ้นนะครับถือว่าวันนี้นะครับสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับ จากนั้นนะครับเรามาต่อกันที่เลขนำโชคเลยนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะเลขนำโชคไปใช้นะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันพุธนะครับ ปุ๊บ มาเปิดเลยนะครับก็คือหมายเลข เก้าสิบห้านะครับหมายเลขถัดมานะครับก็คือหมายเลขสามสิบห้านะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข แปดสิบเอ็ดนะครับ เก้าสิบห้านะครับ สามสิบห้าแล้วก็ แปดสิบเอ็ดนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาววันพฤหัสกันต่อเลยครับว่า ชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสเป็นเช่นไรนะครับ เราจะเริ่มที่โชคลาภกันอีกเช่นเคยนะครับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ อัศวินถ้วยนะครับอัศวินถ้วยปรากฏขึ้นถือว่าจะมีโชคระดับกลางบวกที่หน่อยเข้ามาได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่การงานกันเลยครับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ราชินีดาบนะครับถ้าราชินีดาบปรากฏขึ้นถือว่าการงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้นะครับถือว่าจะมียอดขายระดับกลางบวก ได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่เก้าไม้นะครับเก้าไม้ปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้นะครับชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมี ความเอ่อและปัญหาในแง่ของความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้พยายามใช้ เอ่อเขาเรียกตั้งสติใจเย็นๆค่อยๆคุยค่อยเจรจากันนะครับจะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ จากนั้นเรามาดูที่ชาวโสดกันนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ห้าไม้นะครับถ้าห้าไม้ปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดวันพฤหัสอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันในแง่ของความเห็นความเป็นองค์กร ความคิดต่างๆเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามก็ตั้งสติกันนิดนึงนะครับ ถอยกันคนละก้าวนะครับทุกอย่างจะได้ผ่านพ้นไปนี้ไปได้ด้วยดีนะครับคือหนังที่บอลหน่อยก็อภัยกันได้ก็อภัยกันนะครับจะได้ใจเย็นกันลงทุกฝ่ายนะครับถ้าไม่ดีก็หลบไปสักวันหนึ่งก่อนก็ได้ครับนะครับสำหรับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Lover นะครับถ้า The Lover ปรากฏขึ้นถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคของชาววันพฤหัสหมายเลขแรกก็คือหมายเลขเจ็ดสิบแปดนะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข สิบแปดนะครับเลขหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข ห้าสิบห้านะครับ เจ็ดสิบแปด สิบแปดแล้วก็ห้าสิบห้านะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววัน พฤหัสในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาววันศุกร์กันต่อเลยนะครับว่าชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์นะครับเป็นเช่นไรนะครับมีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับ เอ่อเราเริ่มกันที่โชคลาภกันต่อเลยนะครับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เรา ได้ไพ่ อัศวินดาบนะครับอัศวินดาบปรากฏขึ้นถือว่าจะมีโชคระดับกลางบทที่ไหนครับมาได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่การงานเลยนะครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่คิงดาบก็ถือว่าการงานสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ถือว่าจะมียอดขายระดับ กลางบวกนิดหน่อยได้เลยนะครับบวกกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันศุกร์ที่มี ครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Sun นะครับถ้า The Sun ปรากฏขึ้นนะครับถือว่าวันนี้ความสัมพันธ์ยังหวานชื่นดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับหรืออีกเรื่องหนึ่งก็คืออาจจะมีข่าวดีในแง่ของการมีสมาชิกใหม่หรือมีบุตรเกิดขึ้นก็ได้ครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาวโสดกันเลยนะครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Star นะครับ The Star ปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดวันศุกร์ก็ยังไปต่อได้ค่อนข้างดีนะครับหรือว่าถ้าใครที่ยังโสดจริงๆนะครับวันนี้ก็อาจจะต้องมีความสุขแบบโสดๆไปก่อนนะครับก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันของเรานะครับปล่อยโสดให้เต็มที่นะครับสำหรับชาวโสดวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Fool นะครับถ้า The Fool ปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้นะครับ สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันต่อนะครับเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ หมายเลขสี่สิบเก้านะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลขสี่สิบสามนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข ห้าสิบนะครับ สี่สิบเก้านะครับสี่สิบสามแล้วก็ห้าสิบนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อที่ชาววันเสาร์กันเลยครับว่าชาววันเสาร์นะครับ การงานการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้เป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งครับตั้งครับไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับเราก็จะเลือกไปที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ สองดาบนะครับถ้าสองดาบปรากฏขึ้นถือว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับชาววันเสาร์รอไปก่อนครับในแง่ของโชคลาภนะครับต่อมาเป็นเรื่องการงานกันนะครับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่หกถ้วยนะครับถ้าหกถ้วยปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้การงานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ระดับกลางๆก็ได้ครับหรือว่าคนที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่าจะมียอดขายระดับกลางๆได้เลยครับมีคนอุดหนุนค้ำจุนนะครับมีลูกค้าเก่าขาประจำก็มาช่วยอุดหนุนได้นะครับต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่สองถ้วยก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์ยังหวานชื่นกันดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ จากนั้นเรามาดูกันที่ชาวโสดกันนะครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Tower นะครับถ้า Tower ปรากฏขึ้นนะครับแสดงว่าวันนี้นะครับสัมพันธภาพของชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับก็ อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันค่อนข้างรุนแรงเกิดขึ้นเพราะนั้นก็พยายามตั้งสติกันนิดนึงนะครับ ใจเย็นกันนิดนึงหน่อยนิดพอหน่อยค่อยๆคุยกันค่อยๆเจรจากันนะหรือว่าถ้าไม่ไหวก็หลบไปสักวันก่อนก็ได้นะครับสำหรับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับจากนั้นเรามาต่อกันที่สุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Justice ก็ถือว่าวันนี้นะครับ สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคกันต่อนะครับเลขนำโชคของชาววันเสาร์นะครับหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลข เจ็ดสิบสี่นะครับหมายเลขถัดมาก็คือหมายเลขเก้าสิบเก้านะครับเลขหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข สามสิบเอ็ดนะครับ เจ็ดสิบสี่นะครับเก้าสิบเก้าแล้วก็สามสิบเอ็ดนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาช่วยคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายวันของคนทั้งเจ็ดวันในวันนี้แล้วก็พร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรช่วยมาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับ ทั้งดวงของคนทั้งเจ็ดวันและเลขนำโชคนะครับแต่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปของวันพรุ่งนี้นะครับคือเราพบกันทุกวันอยู่แล้วนะครับก็ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและยังไงเราพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ